จากที่เราเปิดมาสเตอร์การ์ดแล้วเนาะตั้งมาสเตอร์การ์ดหรือสมัครมาสเตอร์การ์ดแล้วแล้วขั้นตอนนี้ขั้นตอนต่อไปเราจะไปสู้ขั้นตอนการสร้างเพจหรือตั้งเพจซึ่งมันจะแตกต่างจากอ่าเฟซบุ๊กทั่วไปของเราเนะบางเทื้การโพสขายสินค้าอยู่เฟซบุ๊กทั่วไปมันก็อาจจะนาลํำคาญให้คนอื่นบุมีหยดไลค์บุมีหยดแชร์บ่มีคนเห็น ฉะนั้นเมื่อนนี้เราจังแนะนำให้สร้างเพจโฆษณาขึ้นมาเขาไปเบิ้งนํากันเลยว่าเหตุแบบใดขั้นตอนแรกแตะเข้ามา Facebook ธรรมดาของเฮาทั่วไปเนาะแล้วถ้าเป็นโทรศัพท์ iPhone Android มันจะปุ่มแบบนี้มันจะบุกค,คือกันแต่สังเกตเอาเนาะเฮามาถ้าเป็นอนอนนี้ Android เนาะมาแตะ้างนี้มันจะเห็นอ่าข้างที่แบบ Facebook ส่วนตัวของเรา แล้วเ้ามาแตะบอลทีว่าเพจของคุณเอามาแตะเพจของคุณนี้อันนี้จะเป็นเพจเนาะทีสางขึ้นมาเพจขายเครื่องต่างๆที่สีสางขึ้นมาแล้วให้ทุกคนสังเกตว่าบอลใหม่บวกดำๆำเนาะมันจะเป็นสร้างให้เาแตะคำว่าสร้างนี่แล้วามาแตะเริ่มต้นใส้งานแล้วเ้ามาตั้งสื่อเพจ สับบุกิสับบุกิสูรินสูรินสับบุกิสูรินปัวฟ้าปัวฟ้าบาวทีแลาวคิดต่อตัวแทน ตัวแทนตัวแทนล่วงหาบางตัวแทนตัวแทนขายใส่ตัวแทนลวงผาบางตัวแทนลวงผาบางใส่เป็นอ่าตัวแทนขาย ตัวแทนแข่งโงหาบางใส่ตัวแทนลโงหาบางตัวแทนโลหาบางใส่แบบนี้เนาะแล้วเขาก็แตะขั้นตอนต่อไปแล้ววันนี้เขามาเลือกอาเลือกหมวดมู่เนาะอันนี้นึงเขาจะเลือกอาสินค้าการบริการสองมา,าจะเลือกสุขภาพความงามเพราะว่าเขาเลือกนี้แล้ว ห้ามห้ามที่สุดเพจของเฮา,าเลือกแบบนี้แล้วห้ามเฮาไปโพสขายสินค้าอื่นนอกเหนือจากที่เป็นสบู่ของเฮาพราะบ่ซั่นแล้วละมันจะเหดให้เพจเฮามักทึกบล็อกแล้วก็โฆษณามันบ่คอยจะผ่านเนาะให้เฮาเลือกสินค้าบริการสุขภาพความงามเลือกแบบนี้ก็พอการช้อปปิ้งหรือค่าอันนี้บ่ต้องเลือกก็ได้เราแตะทัดไปแล้ว ปอนเว็บไซต์เ,เว็บไซต์เฮาบ่มีเฮาก็คลิกใส่ฉันไม่มีเว็บไซต์คลิกใส่แล้วก็เฮาเฮาบ่ใส่เฮาบ่มีเนาะแล้วก็ถัดไปบัดน,นี้ให้เฮามาเลือกโปรไฟล์ต่างๆอ่าอันนี้เฮามาใส่ตามลังก็ได้หรือเฮาสิใส่ตอนนี้เลยก,ก็ได้สมมุติว่าเลือกโปรไฟล์เนาะแต่เฮาบอกว่าเขาสิมักตัวใดเฮามาเลือกอ่าตัวนี้เบิง่งสมมุติโปรไฟล์ ตัวโหดอยู่บอกได้เอ่อสมุดเลือกตัวนี้เนาะเดี๋ยวเอามาเบ้างตัวแทนโลหะบางเดี๋ยวใส่ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยตัวนี้ใส่มันมันจะพอดีเนาะ เด็ตัวนี้ใส่บันทึกแล้วเพิ่มหูบหน้าปกกับเพิ่มตัวนี้ใส่ตัวใดก็ได้เนอะใส่สบู่ก็ได้ใส่หูปตัวใดก็ได้เอาหูสบสบู่นี่สิตัวนี้มันน้อยเกินไปไม่บันทึก เราตม่โฟรไฟล์นี่ก็อ่าเน้นให้มันมีจุดเด่นที่สุดถ้ามันบ่มีจุดเด่นล่ะเวลาเฮามาใส่ละมันโบจับหน้าตองตาแบบลุกค้ามันกะบ่เครื่องกับค่บคคอยไล้ายเนะเฮะต้องเน้นให้มันเด่นที่สุดโปรไฟล์เฮาใสใ่มันเด่นๆเ,เลย หรือลูกค้าอยากจับสบู่แล้วทายส่กระไดคือกันสกมันเด่นๆไปเลยอ่าเดี๋ยวมันนี้มาเอาตัวนี้ใส่คลิกตัวนี้หรือว่าคลิกตัวนี้เนาะ บันทึกวันนี้ไซเบอร์วอตแอ p เป็นไซเบอร์อ่าไซเบอร์จะคของทีแบบจะคองเพจเนาะแต่ว่ามันนี้อ่ะ uh, วันนี้คอยบุใส่ซัมนี่กัสําเร็จแล้วอันนี้ให้เฮาเพิ่มปุ่มปุ่มตัวนี้เฮามาแตะเพิ่มปุ่มตัวนี้ให้เฮาเลือก มันให้เหลือกข้อมูลการติดต่อเขามาเลือกใส่อ่ตาตเกอว่าตลุ่มๆสุดเหนาะนับทางลุมขึ้นไปเป็นบอทแอปอีเมลส่งข้อความเขามาแตะส่งข้อความนี่แล้วแตะตัวสร้างนี่โอเคซัมนี้เขาก็มีเพจเป็นของตัวเองแล้วตัวนี้จะเป็นอ่าห้โพส,สินค่ะไฮโพยังกับโพสต์เนาะโพสลงไปเลย ตัวนี้เฮาเซิรนเพื่อนติดตามแล้วก็แตะเซิรนเพื่อนไปเลยเดยวเฮาจะเห็นเด้งขึ้นมาแบบนี้ก็จะเป็นเพจของเฮาอันนี้เป็นการสําเร็จเสร็จสิ้นในการสร้างเพจเนาะง่าย